กลับมาเจอกันในพืชเจอกับซอมบี้ภาคที่สองนะครับ ส่วนภาคที่สามเนี่ยผมยังหาวิธีข้ามโซนไม่ได้เลยนะขี้เกียจทำด้วยแหละ เดี๋ยวรอให้เขาเปิดปกติก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่น วันนี้มาในภาคนี้นะฮะมีพืชใหม่ที่เราเห็นจากครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้เปิดให้เล่นกันแล้ว แต่ต้องซื้อนะ พืชที่จะมาเล่นในวันนี้นะฮะก็คือเจ้ามังกรสามหัวตัวนี้ครับ แก้วมังกรฮะ คือปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพืชมาใหม่นะฮะมันจะมีด่านให้ทดลองเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่มีแล้ว คือต้องซื้อมาเล่นอย่างเดียวเลยนะฮะ เจ้าแก้วมังกรนะครับไม่มีดวงตาแฮะ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Dragon Blood นะครับหรือว่า Dragon Fruit แก้วมังกรนะฮะ ราคา สองร้อย ดวงอาทิตย์ recharge สิบ วิ ความคงทน สามร้อยห้าสิบ damage ร้อยหนึ่งใช้ได้อยู่นะ damage damage แบบ splash ด้วย สี่สิบ อ่า Plant Food damage ถ้าใส่ Plant Food ไปแล้วเป็น ulti นะครับ สองร้อย อ่า พี เอฟ damage splash คืออะไร ไม่แน่ใจ มีติดพิษด้วย ติดพิษ damage สี่สิบ มีโจมตีปกติ มี splash มีติดพิษด้วยนะฮะ โอเค ulti เป็นยังไง เมื่อใช้ Plant Food นะครับ จะยิงออกไปเป็นวิถีโค้งนะฮะ ไปโดนซอมบี้ทุกตัว และได้รับการ boost ด้วย Shadow Aura ปวดหลัง โอเค Dragon Blood clone ได้ไหม Dragon Blood recharge ค่อนข้างนานนะฮะสิบวิ โคลนได้ไหม โคลนได้ครับ เอา ulti มาด้วย โอเค สองร้อย ดวงอาทิตย์นะครับ ราคาใช้ได้อยู่อะลองตรงนี้ดู โจมตียังไง โจมตีสองช่องใช่ไหมเฮ้ยกำลังเคี้ยว อ๋อ โยนอย่างนี้อะ what อ๋อ เขากระจายตัวออกมาเอง แล้วก็โจมตีเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ออกก่อนอ่ะฮะ งงยังงงอยู่แป๊บหนึ่ง วางใหม่ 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 ulti มาอ่ะฮะ ulti ไป ulti คือโยนไปหลาย ๆ อัน อ๋อ ก็แค่โจมตีเยอะขึ้น ไม่เห็นติดพิษเลย ยิงป้ายหลุมได้นะ เนี่ยพอโดนกินปุ๊บ พอโดนกิน แล้ว กลายมาเป็นร่างแบบแห้ง ๆ แล้วก็แยกตัวไปสามตัว รู้สึกว่าธรรมดามากเลยอะคือแยกตัวมาเป็นตัวเล็กที่ไม่ค่อยเก่งอะโจมตีช้ามาก ช้ามากๆ ulti ก็คือพ่นออกมาเยอะขึ้นแค่นั้นเอง เออแต่แรงอยู่นะ ulti ล้มไปหมดเลยฮะ ลองดูใหม่สิ อืม ก็ก็แรงใช้ได้อยู่ ulti แต่ตัวเล็กคือไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเราใช้ ulti กับตัวเล็กก็คือเป็นตัวใหญ่ จากตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่แค่นั้น อ๋อ โอเคครับ Plant Food ก็คือเมื่อใช้แล้วจะโจมตีเป็นวิถีโค้งโดนทุกตัวที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ ซอมบี้ทุกตัวที่อยู่ในนั้นจะโดนหมด และเราสามารถได้รับการ boost จาก Shadow Aura ได้ก็คือพืชที่เป็นตระกูล Shadow ส่วนในนี้ก็คือวิธีโจมตีปกติ ยิงเป็นวิถีโค้ง สาม อันนะฮะ เมื่อโดนทำลายแล้วจะกลายเป็นพืชตัวเล็กเป็น Dragon Blood ตัวเล็ก สาม อัน สาม ตัวเล็กนะครับ Special ก็คือเมื่อเราได้รับการ boost จาก Shadow Aura นะครับ เวลายิงไปแล้วจะติดพิษด้วย โอเค ต้องมีพืชที่เป็น shadow ด้วย ก็ตัวที่สร้างดวงอาทิตย์ที่เป็นเงามืดนะฮะ ที่เราเคยใช้ เอชื่อว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้แฮะ เป็นตัวสร้างดวงอาทิตย์เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวที่สร้างดวงอาทิตย์จากความมืดนะครับ อันนี้ใช่ไหม Moonflower ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ อ่ะ ลองปลูกใต้เงามืดนะฮะ กลายเป็นสีม่วง ก็ยังยิงช้าเหมือนเดิมนะ แต่ติดพิษครับ ยิงแล้วติดพิษ โอ้อ้าวโดนเสกอีกได้เลย ได้เลยครับ เจออันนี้หน่อย ulti ไป โยนพิษทั่วไหมครับ โอ้โห โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ยิงกลับ ตัวนี้ยิงกลับ ลืมไป Jester กลายมาเป็นตัวเล็กสามตัวที่ไม่ติดพิษ โอเค อันนี้มา Jester เจอตัวนี้ อืม เป็นไง พิษเหมือนกัน พิษเหมือนกัน หลบได้ด้วย เป็นไงล่ะ อืม ไม่รอด Jester คือเหมือนว่าไม่โดนกำจัดฟรีใช่ไหม เมื่อหายไปแล้วทิ้งท้ายไว้ด้วยลูกหลานสามตัว กระจายตัวกันไป แถมถ้าเกิดเรา boost ก็จะได้เป็นตัวใหญ่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ถ้า boost ก็ได้เป็นตัวใหญ่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อันนี้แหละข้อเสีย โดน Jester ได้ เฮ้ย Jester ตรงนี้ เจออันนี้หน่อย อืม จัดการเลยนินจา โยนไปอีกรอบหนึ่ง ติดพิษไป พิษแรงอยู่ฮะ ใช้ได้อยู่พิษ โจมตีแรงใช้ได้ แต่ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะ ค่อนข้างธรรมดา โดยเฉพาะการที่แบบโดนกินแล้วออกเป็นตัวเล็กสามตัว ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เลย มันทำอะไรไม่ได้อะ พอตัวเล็กแล้ว damage เบา แป๊บเดียวก็โดนกินแล้วนะฮะ ด่านนี้แบบนูๆมั่วๆนี่คือจัดการอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ติดพิษไป วางไป อืม ข้อดีคือโจมตีได้ทุกแถบที่อยู่บน map นะฮะ ได้หมด เต้นเต้นเต้นอ่าฮะ อืม ติดพิษ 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 ตู้เกมมา ตู้เกมมา โอเค วางไป ข้างหลังโดนพิษไป เต็มหน้า มองไม่เห็น โอ้พิษหายด้วยเหรอ นึกว่าอยู่ตลอด อันติไป ทั้งแถบ อืม ยังไม่ทันโดนเลยหลุดแล้ว อยู่ในเงาคือได้พิษหมดเลยทุกตัว ถ้าอยู่นอกเงาคือเป็นตัวธรรมดา เงินมาเงินมา อือฮึมาอีกครับ มาอีกครับ พอวางเยอะๆแล้วน่าจะเห็นผลนะ ยิ่งมีพิษด้วยนะฮะ ไปปาไปเลย ทุกตัวโดนหมด อืม อันติมา หมดแล้วเหรอ ยังยัง เว็บสุดท้าย โดนตู้เกมด้วยปาตู้เกมได้ ปาป้ายหลุมได้ เนี่ยสบายเลย ชิวๆเลย เหมือนมันจะเรียบๆง่ายๆ แต่ damage แรงใช้ได้เมื่อติดพิษ ไม่ยิงแฮะอ๋ออยู่ในน้ำไม่ยิงใช่ไหม ยิงสินี่ไง อ๋อตัวนี้ดำน้ำอยู่เมื่อกี้ โอเค ตัวตกปลามาแล้วฮะ ตัวป่วนตัวป่วน ดึงถึงไหมถึงด้วยเลื่อนมาช่องหนึ่งไม่เป็นไร โยนไปติดพิษไป คุณลุงโดนพิษไปอีกทีหนึ่งทำไมทนจัง ยังอยู่อีก อันติไปเลย อืมนี่ ไม่ทันได้ดึง วางต่อเลย วางต่อเลยอันติมาหน่อย ยิงช้าครับยิงช้ามากนี่วางต้องเยอะแล้วนะ มันควรจะแบบเก่งกว่านี้หน่อย มาแล้วฮะมาเพียบเลยครับน้ำลด น้ำลดซอมบี้ผุด อืม โอ้โหแต่พอใช้อันติแล้ว <laughs> พอใช้อันติแล้ว โอ พี จริงอันนี้ มาเลย อือฮึ ตัวเล็กตัวเล็กไม่น่าจะรอดถ้าน้ำขึ้น น้ำขึ้นไม่น่ารอด What อ้าวอ๋อเหรอไม่เห็น <laughs> ห้ามใช้จ่ายเกิน สามพัน รอให้มาเยอะๆรอให้มาเยอะๆดึงอีกแล้วคุณลุงคุณลุงคุณลุง ขยันดึงจริงๆมาแล้วฮะอันติ อืมอ่ะไป ใบบัวกันไว้หน่อย อือฮึโดนเต็มๆยังอยู่อีกเหรอคุณลุง เฮ้ยทนจังเลย อืม เงินมาเงินมา อันติอันติ อันติอันติครับอันติครับ อันติไป อืมอันติไป อือฮึ อือฮึมาเยอะไม่กลัวมาเยอะไม่กลัวยังมีอีกหนึ่งตรงนี้ อันนี้โดนเลื่อนไปไม่เป็นไร ปลูกใหม่ โอ้อันติใช้ได้เลย ดึงอีกแล้ว ดึงอะไรนักหนา ไม่ต้องวางเยอะ เน้นอันติเลยเน้นอันติเลย ดึงครับดึงครับดึงก็เอานี้ไป อืม ปลูกใหม่ปลูกใหม่ตรงนี้มีไม่เป็นไร เออดึงไปเลย อันติอีก ลุง อืมเต็มเต็ม รอครูดาวอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้ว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 อืม อืมอืมเต็มเต็ม <laughs> อันติไม่มีตังค์อันติมาแล้ว อืม โอ้โหวุ่นวายมาก ไม่ทัน <laughs> เอออันนี้มาอันนี้มา อืม ยังก่อนยังก่อนยังก่อนยังมีอยู่ยัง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 มีอีกยังมีอีกไม่เป็นไร มีอีกอันหนึ่ง อืม อืม แย่แล้วแย่แล้ว อืม อืมอันนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยังยังเขายังอยู่เขายังอยู่ อ่ายังไงดี นินจาได้นินจาจัดการหน่อย อืม ไม่มีอันติแล้วรอคูลดาวอยู่โอเคเรียบร้อย <laughs> ก็สู้ลำบากอยู่นะ